สาวแตงอ่อนนี่เพิ่นไปเกี่ยวข้าวได้เงินมากับเพิ่นเอาเงินน่ะมาโฮมไปซื้อทองนำกันบ่
แม่นซื้อทองน้ำกันลูกเพิ่นมาโฮมให้แม่นี่แหละ
อ๋อ
โฮมโฮมได้แล้วก็ไปซื้อใช้เพิ่น
โอ้แล้วอัน
แล้ว อืม
เพิ่นก็บ่ได้มีเงินจะเก็บบัดนี้
บ่บ่มีเพิ่นบ่มีแล้วบ้านเพิ่นบ่ได้ไปเกี่ยวเขาเลย
มานี่เพิ่นไปไสซะมานี่
เมื่อนี้น่ะเพิ่นไป พุ่นแหละ ชิโน่พุ่นแหละ
เพิ่นไป
ไปจอบบ่เงิน
โอ้ไปจอบเงินเดือนพ่อเฒ่าสุนทรน่ะบ่
แม่น แม่น
โอ้มันสิได้บ่เนาะ
จักแม่ก็ยังบ่ฮู้เลยนี่ฮะ
ภาวนาให้เพิ่นได้นะจักเล็กจักน้อยพอได้เงินมาซื้อในพักหวานนี่เนาะ
แล้วจังว่า พอได้ซื้อได้ผักได้หยัง แล้วแม่เราว่าว่าคำไรเงินตัวนั้นมาลูกเอ้ยให้หิบให้โฮมเด้อ
พอได้ซื้อผ้าบัดผ้าหยังมากาง
อืม ซื้อผ้าบัดผ้าหยังแหละแม่จะให้แทกดินแล้วลูก
บ่ให้ไกลครับ <laughs>
ยังมาแล้วน้ำดินจะให้แทก
อ๋อซื้อปุ๋ยซื้อหยังพร้อม อ่าพี่น้องเปิดภาพขึ้นมานี่ก็ได้ อยู่เพื่อนชาวแตงอ่อนโอ้โตมาเบิ่งบัดนี้ เพิ่นเตรียมกะเกียมเช็ดหยังน้อนี่พี่น้อง ขยันแฮงแท้นี่ชาวแตงอ่อนนี่ นับถือนับถือขุดร่องเป็นคู่เป็นคู่ โอ้เฮ็ดหัวก็ได้เฮ็ด เฮ็ดลามมานี่ แล้วก็ด้านนั้นแค่นั้นโอ้เพราะว่าทางนั้นมีแต่นางล่ะ บ่ยากปานใดอันนี้พี่น้องเอ้ย อืมเข้ามาก็คือบ่เห็นสาวแตงอ่อนพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็มีคน อยู่ก็เลยเข้ามาทักทายแม่สาวแตงอ่อนนั่นเองพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อแม่
สบาย สบายดีลูก
เอ้อเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
โอ้ยเมียนน้ำนี่แหละ
เออ อ้อดังไผยังคือลุกแท้ๆนี่
จูดเอาขี้เหงื่อ
โอ
อ้ยู่เผาแล้วลูกจูดละมันแปด
แม่นแม่นแม่น ย่านไว้เนาะ
ย่านไว้จูดมันแปด้
โอ ดังไผ่ลมแบบนี้เฮ็ดได้มันสิอันนั้นอะไร
จูดมัน
บ่ย้านนะ
ขี้เหงื่อนี่นะคะอยู่นี่แหละอนาคตแบบนี้แห้ง
คันได้ แนวมาขังนี่ก็คือสิคักเนาะ
แม่ คักดู
เฮ็ดเฮ็ดบ่ให้ไก่ให้หมาให้แมวเข้าได้เลยหั้นนะ
เข้าบ่ได้
เนาะ แล้วสาวแตงอ่อนไปใช้ซะเดี๋ยวนี้
ไปให้เพิ่นไปจอบมันเดือนลูก
โอ
ที่รถ้โดยสารไป
ไปไปไปมานั่งล้มกันก่อนซะจักเล็กจักน้อย <laughs> อ่า มันขี่รถโดยสารไป
ที่รถโดยสารไปไปจอบเบิ่งไง
อ๋อ
มันเป็นไปได้พอลูกคือสิได้
อืมอืมอืม
นี่สิบ่ได้ รถคนก็เลย มันเงียบน้ำนี่แหละ
อ่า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  มานี่มีคนเข้ามาหาแล้วว่ามานี่
ยังไง
เอ่อ สาวแตงอ่อนเพิ่นขี่รถโดยสารไป
แม่นขี่รถโดยสาร
ไปกับไผอะนะ
ไปเพียวเพิ่นแหละ
ลูกเพิ่นได้ซะ
ลูกไปโรงเรียน
เออลูกเพิ่นบ่ได้ไปมื้อนี้เนาะ
แม่น
เพิ่นโทรมาบ่จังว่าไป
โทรถามเพิ่นว่า จะช่างว่าไปเซ็นแล้วบอกช่างห้องกันบอกกันเมืองแหละ แม่ก็บ่ฮู้
โอ้จะโทรถาม
แม่น
ถ้าเรามันอยู่เพื่อนท่า
ก็เออแล้วเซ็นนั่นแหละก็ มาเอารถเพิ่นว่าเงินน่ะ
อืม
เพิ่นไป
อืมอืมอืม
ไปลองเบิ่งเขาว่ามันบ่ไปก็บ่ฮู้บ่ฮู้
แผนแผนแผนไผสิเฮ็ดหนานพังนี่
แพนนั่นแม่นี่แล้วให้นางแตงอ่อนพากันขุด
เออคุดกับสาวแตงอ่อนเพิ่น
แม่น
เออ <laughs> แต่เช้านี้เนาะ
แม่น
อ๋อ
อันนั้นก็ลูกชายมาขุดให้ช่องนาน
ดีดี อ่าคุดซะ
อันนางแตงอ่อนขุดอันนานเดียวอันนี้แหละนี่นี่จุดใจนี่เมื่อยแล้วแม่เอ้ย เพิ่นบ่เมื่อยแล้วบอกให้งานเขาว่า เพิ่นมาเลยสิให้เพิ่นเฮ็ดหัวได้บาทนี่ขุด
แม่น
ขุดลักบาทนี่
คุณรักเฮ็ดหัวนี่เรียกมั่งเอาไหมอันนี้แหละ
แม่น บ่บ่ได้มากตัวนี้สิเงินมุง
เอาแม่นมงวะ
แล้วสิไปเอาลักแล้วสิเอาผ้าขึ้นแซงแล้วเฮือนแม่แล้วมาขังทั้งนี้
เออ ปลูกผักไว้กินเนาะ
แม่น แม่น
ถ้ามันงามให้ก็ขายพร้อมเนาะ
โอ้ยมันบ่ได้ขายดอกนะบาทนี่ลูก
<laughs>
มีแต่ขอกันกิน
เออ
คำว่าพาเห็ดมันก็บ่เห็ด
อ่าอ่าอ่า
เพิ่นอยู่บ่ได้เขาว่ามาเฮ็ดหัวนี่ ขุดนานพักก่อน ลูกชายมาขุดให้สามนาน
เพิ่นไปแต่เช้าเพิ่นเว้าอะไรก็ได้
บ่นะฮะก็ไปนี่
อืม
เพิ่นหาก็โทรถามโทรถามเพิ่นว่าคำ เช่นไปสั่งการเมืองการสั่งแล้วแม่ก็บ่ฮู้
ได้ให้เพิ่นก็ใครเนาะ
อืมแม่น
พอได้เงินมาใช้เนาะ
เพิ่นว่าลงมาเอารถว่ะคำลายเซ็นตัวนั้นแหละ
อ่าอ่าอ่า อ่าโธ่
แล้วเพิ่นว่าคำบ่ได้เลยสิลงไปหาอัน สั่ง อัน ผู้อัน พี่น้องเพิ่นนั้น พ่อย่อยแล้ว ชาวสุนทรแหละ
พี่น้องบ่ทันสุนทรบ่
แม่นอยู่ที่โน่นแหละอยู่ตลาดเก่า
พ่อเฒ่าสุนทรก็มีพี่น้องหมดเลยนี่
มีแล้ว
เพิ่นอยู่ไสก็
อยู่ตลาดเก่าอ่ะ
ตลาดเก่าไชโนนี่
แม่น
เพิ่นชื่อแนวไหนน่ะ
จากแม่ก็โหนางแตงอ่อนเล็กไปนอนสองคืนสามคืนแล้วว่ะไปนำ ผัวเพิ่น แล้วเพิ่นสิลงไปหาผู้นั้นผู้นั้นพาไปไปเบิ่งว่าของผู้นั้นก็กินนั่นเดือนนานเถอะ
อ้ายน้องแท้ๆพ่อเฒ่าสุนทรนี่บ่
บ่แม่นนะคนเรื่องเคยกันทหารแหละ
เออสักเราว่าอ้ายน้องแท้ๆข้อยคือบ่เคยได้ยินซั่นดอก
บ่บ่ได้ยิน เราก็กินเบียร์นานคือกันนั้นสาวแตงอ่อนเว้านี่ดอก
อืมๆเพิ่นละสิไปสืบนำเพิ่นนั้น
อืม อืมเราจะให้ผู้นั้นพาไปบาทนี่
ลองเบิ่งเนาะ
ลองเบิ่งของเพิ่นกินเบียร์นานคือกันมันเรา
อืม อ่าแม่หยุดไปเกี่ยวข้าวบ่แม่มื้อนี้เจ้า
หยุดอะไรแม่เนี่ยแต่แม่ชื่อ แนวใส่คนก็ไม่ได้ไปเลย
เออ ซื้อของใช้เพิ่นแล้วก็บ่ได้ไป
นั่นแล้วนั่นแหละลูกแล้วเราก็บ่ได้ไปเลย
อ่า
ขยันพยายามอดเอาเมื่อยก็อดยังได้ให้เพิ่น
<laughs>
ได้วิทย์แล้วก็สบายบาด
แม่นอีกแล้วก็ยากดอกบ่เว้าถึงดีกว่าเนาะมันสิเดือดร้อน
แม่น บ่ว่าบ่ว่าเพิ่นอีกลูก
อันนั้น ว่าแรกก็แม่เฮือนเฮือนหลังนี้น่ะคุมื้อนี่เจ้าอาศัยอยู่กันจักคนในเฮือน
ใช่อันเฮือนหลังนี่หันเฮือนลูกสาว
นั่นล่ะจังว่าเจ้าอยู่จักคนคุมื้อนี่
เฮือนลูกสาวแหละ อยู่หันลานหันสามคนกับลูกชายผู้หนึง
ลูกชายใหญ่บ่ลูกชาย
ลูกชายโอ้ลูกชาย ไปนางไปอ่อนแหละ
ประมาณจักปี
โยมก็สามสิบปลายปีแหละ
โอ้หากบ่ได้มีเมีย
บ่บ่เคยเอาเมียจะเถื่อ
เออ
ตะกี้เพิ่งกลับไปทำงาน ไปแล้วพ่อเชียเพิ่งก็บ่ฮู้เพิ่นมาแล้ว
เพิ่นก็ไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำอยู่ว่าเพิ่นก็ได้
ไปแล้ว
อืมโทรได้มาซื้อบัตรเติมเงินเพิ่น
อืม แม่น
<laughs>
ไปถึงเถื่อเพิ่นบ่ได้ไปเพิ่นก็ไปเลี้ยงงัวงัวตัวเดียวนั่นแหละลูก
อืม อ่าๆๆ
เถื่อเพิ่นไปเกี่ยวข้าวน้ำบ้านนี่เราเพิ่นบ่ได้ไปดอกบ่อนอื่นนะไปเกี่ยว
เจ้าก็ไปอาศัย
ไม่ใช่ลูกชายผู้เดียวนั่นแหละ
อาศัยเฮือนเขาอยู่เจ้าก็เนาะ
แม่น เพื่อนเพิ่นได้ลูกเอ้ยอันนี้หันเพิ่นมายามได้แหละ
คัน
แม่ว่าสิให้ บอกว่าเฮ้อน้องตกแรงมาแล้วเขาปลุกตุกปลุกผามให้แม่สิอยู่
อืม
เขามาให้เขาอยู่กับลูกเขา
เจ้าละสิ ได้อยู่กับสาวแตงอ่อนบัดนี้เนาะ
แม่น <laughs> อยู่น้องสาวตะอ่อนนี่แหละ
<laughs> ถ้ากินแห้งลูกเขยน้องอ้อยพู้นแหล้วคำสิได้ผัวนำหมู่ก็แบบมันใหญ่เนาะ
แม่น แม่น โอ้ยจะยามใดลูกเอ้ยยันแม่ไปก่อนยันบุญแม่บ่มีลูก
ยันใหญ่มาและเป็นแบบสาวแตงอ่อนเลาะบ้านบ่ได้ไปนะเนาะ
อืม ยัน ยันบ่เห็นซ้ำลูกเอ้ย แต่พ่อผู้เลี้ยงนางแตงอ่อนก็ยังบ่ได้กินแห้งลูกแห้งเต้ายังไปก่อนเลย
อา
อันนี้บุญแม่ก็ยังได้กินแห้งลูกอยู่
อยู่แบบ บ่ได้คล่อง สิได้เฮือนได้ชานใหม่อีกเนาะคันอยู่กับสาวแตงอ่อนนี่เนาะ
บ่ได้ บ่
บ่อยู่เฮือนหลังนี้จน
อยู่นี่แหละ
เว้าแจ้งๆก็อยู่จนตายเนาะ
จนตายคำบ่เห็ดคำบ่ได้เงิน
อ่า
คำได้เงินค่าหัว เท่าทุนทอนแล้วก็
ได้มันก็
คำมันเรือเท่าไรแล้วก็แม่จะเห็นเฮือนให้เพิ่น
น้อยๆก็ได้เสามาตั้งขึ้นเนาะ
แน่น นี่จิตในใจแม่นี่จะได้เฮือนก็ให้เราหันน้อยก็ยามัน
เฮือนปูนเนาะ
เฮือนปูนนะมันไม่ได้เฮ็ดลายเทือนะเฮ็ดเทือเดียวแล้ว
แม่น
คำเฮ็ดอันนี้หันจะน้อยบัดโอ้ยเพ่แล้วเฮ็ดแล้ว ลางเทื่อก็บดบุญแม่ไปแล้วก็ไผสิหาให้เฮ็ดให้ อันนี้ไปอาศัยแม่นี่
และ แล้วแล้วเนาะ
แล้วแล้วบ่มีบ่อนอาศัยได้คำบดบุญแม่
คันยอดมีเฮือนมีชานยังว่าเจ้าก็พอได้มาอยู่เฮือนนำเพิ่นเนาะ
แม่น แม่นอันนี้ก็ไปมาไปสิแหละ ล้างมือก็มานอนน้ำเขาล้างมือแม่ก็นอนพุ่น
เอ้อการอยู่ที่บ่เฮ็ดไร่ไถนาแต่ละมื้อตื่นมาค่ำมาต้อง
งอ
ต้องได้ไปหาเอาแรงงานมารับจ้างมากินเนาะ
หาเออแม่นั่นแหละแม่นลูก ยามมันบดเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วก็ ตัดอ้อยแล้วบาดนี้
ต้องได้เฮ็ดคู่เวลา
แม่นเฮ็ดนางแตงอ่อนก็บ่ได้อยู่ไป
อืมยามฝนมันไปดำนา
แม่น
ยามดำนาพัด
มีเทื่อก็ดำนาดำสั่งยามดำนาก็หิบกันเงินก็ซื้อข้าว
แล้วเกี่ยวข้าวพัดไปอันนั้น
แม่น
ตัดอ้อย
ตัดอ้อย
ต้องได้เฮ็ดบ่ได้มี
บ่ได้มีเวลาอยู่นะ
ยามสำบายเนาะ
คำบ่มีนาลูกเอ้ย
เออ
อืมผู้มีให้มีนาเฮ็ดคือข่อยกินคืออันยาเพิ่นเว้า พวกอยู่สนุกสำบายก็กินคือข่อยเขาบ่ไปก็บ่ได้กิน ไปหารับจ้างรับบายมาซื้อข้าวโลข้าวปอง บางเทื่อก็บ่พอสอบก็ซื้อข้าวโลแล้ว
อืม เป็นจั่งใดสาวแตงอ่อนเพิ่นตั้งหยุดไปเอาเงินบ่มื้อนี้เพิ่นจึงบ่ไปเกี่ยวข้าว
เพิ่นบ่ได้ไปมื้อนี้หั่น
ตั้งหยุดตั้งไป
ตั้งบ่มีบ่อนไปแล้ว
แสดงว่าคนแล้วหลายเบิดแล้ว
ถามเพิ่น แม่น
เพราะว่าคนสิแล้วล่ะได้นี่แต่ข้อยยังสิแล้วล่ะ
แล้วหลายไปแล้วไผก็ดี แน่
ทางบ้านน่ะแล้วหลายคนแล้วใด
นางตุ๊กตาก็แล้ววานนี้ปั่นวานนี้
อ่า
น้องชาย
เริ่มสิบ่มีว่างงานแล้วเด้นี่เนาะ
แม่นบ่มีแล้วบ่มีวันไปแล้วมีแต่เริ่มขุดมัน ตัดอ้อยบาดนี้
อืมพวกจ้างคนมันก็มี
แม่น แม่น
มื้อเท่าไหร่คันจ้างคนมัน
มือเจ็ดสิบมือแปดสิบ
บ่ฮอดมื้อละแสนซับ
บ่
เอาแล้วให้ทุกข์บ่ฮอดเกี่ยวข้าว
บ่ฮอดได้ แม่น
เนาะ
เกี่ยวข้าวนี่โอ้ยสบายแล้วบ่แสนห้าแสนหกสองแสนก็มี
คันถูกว่างเขาจ้างเกกันแน่เนาะ
อืม แม่นเกกันเพิ่นจะได้คนงานก็สองแสนลูก
อืมอืม
ไปก็ลังไปหันก็เบิดบาทเดียวทงเดียวนั่นน่ะมันคนหลายเนาะ
คันว่างเขาเกกันนะ
เขาเกกันนะม่วนม่วนน้ำกูเจ้าอยู่ได้
อืม <laughs> โอ้โหเธอ ก้นมันนี่บ่คุ้มไปมันออกแรงงานอย่างหนักแล้วบัดได้หน่อยเนาะ
บ่กุ้มอยู่ บ่ได้นักได้หน่อย
กินอยู่กับตัวเองได้บัดนี้
เฮ็ดเบิดมือไม่ได้ของตัวเองเบิดของอยู่ของกิน
เงินไปโกนมัน นึ่งข้าวไปกินเอง
ตัดอ้อยคือกันตัดอ้อยกับข้าวเฮาเองของกินเฮาเอง
เออ บ่เข้าเป้าปานใดตัวนี้เนาะ
แม่น บ่เข้าบ่คือเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวมีแต่เพิ่นเลี้ยงเบิด
สาวแตงอ่อนได้เงินก็ใครบ่ได้มาซื้อในพงในพักเนาะ
แม่น
นี่เกี่ยวเงินได้ใช้ซื้อในพักได้เงินมาแต่เกี่ยวข้าวไปซื้ออันทองไปละ
บ่มีแล้ว แม่นซื้อบ่ได้ได้ลูกเอ้ย พอดีเจ็ดล้านทองนั่นน่ะเจ็ดล้านเชาะเชาะชาวพัน
<laughs> อ๋อ อ่าๆๆๆมีแต่ว่า
แม่น
บัดนี้คันไปเกี่ยวข้าวอยู่น้ำพอได้เงินซื้อในพงในพักเนาะ
แม่น ก็เพิ่นได้ไปอีกแม่นเออกำไรแสนหนึ่งห้าสิบเรือเพื่อเลยนะ
แสนหนึ่งก็เหลือเพื่อแล้วเนาะ จำสิว่านแล้ว ว่านในพักซื่อๆเนาะ
กำไร หัวผักบัวนะแม่มีแล้ว
ว่าแล้วในพักมันแพงอยู่ได
อืม ในผักแล้วในผักกาดผักบัวผักบัวหันได้แล้ว
ป่อง เออได้มาได้ใช้ผักบัว
นะของแม่ปลูกไปขายนี่แหละเอาไว้
โอ้เจ้าเอาหัวมันไว้
แม่นเอาหัวมันไว้
เอ อ แนวมันอยู่ก็ดีแล้วเนาะ
ได้แนวแล้วผักบัวยังแต่ ผักหอมป้อมผักกาด ผักชีแล้วบ้านนี้
น้ำในเฮาก็เสียค่าไฟน้ำเพิ่นเนาะ
เสียแล้วน้ำเพิ่นเครื่องค่า
คนละครึ่งค่า
แม่นหักบริ นางแตงอ่อนก็บ่ได้เปลืองดอกเพิ่นใส่น้ำ
แม่นแหล้วเพิ่นบ่ได้เปลืองห้องน้ำเพิ่นก็ยังบ่ได้ใช้นะเป็นหยังก็บ่ใช้ห้องน้ำ
อืม และบรรทุกผัก บ่จ้างน้ำเพิ่นเพราะว่า
ก็หิวน้ำ
ใช่แล้วก็เอาอันกระทังดับนี่เข้าไปเขาว่าลูก
ซื้อท่อมาต่อไป
แม่น
เนาะใกล้ๆนี่หั่นน่ะแล้วก็ใช้อาบนะหั่นล่ะ
แม่น อาบอยู่หันสบาย
ลมบ่พัดอีกยามหนาว
เอา เราไปเห็ดว่าแม่ว่า
คันบ่มีห้องน้ำก็ยังว่าแนวหนึ่งนะ
แม่นอันนี้มีห้องมาน้ำสบายเลย
หั่นน่ะ หรือเพิ่นบ่ซื้อท่อบ่
ไปจักน้ำเพิ่น
คันซื้อท่อเราซื้อท่อมาเสียบ ทางพวกทางพวกอย่างนี้ก็ไปพุ่นเบิด
แม่น
เนาะเอาเขาอาบเขายังไม่สิบ่หนาวอีกเด้
แม่น ตะกี้โอ้ยแต่อัน ผัวเพิ่นอยู่ตะกี้แล้วต่อมาจะเฮือนแม่พุ่นแล้ว
นั่นนะ
แม่น
อืม
บาดนี้หัน บ่ถือกันมาหยิกมาหยักนี่แหละ เราก็ทอดออกทอดออกเลยเราก็กวดมาของเรา อันทอนนะ
เออๆๆ
มันพ้นสุดท้ายมาแล้วเอาไปขายเบิดบาทนี่ แม่มันถามหาในใส่ถอกโอ้ยเราไปขายไปแล้วแม่
<laughs>
โอ้ยคำขายกูเห็ดกูจับกู
ขายให้หมอทองหมดละนี่
แม่ก็เชื่อแล้วว่ะ อันนี้ขายท่อก็บ่บอกกูว่ะก็สู้แล้วใส่ลูกไว้พอ
ตายแน่นี่เนาะ มีแต่บัดนี้ก็สิเว้านำลาวละมึง ลาว เข้าใช้ห้องน้ำเวลา
จะเว่าน้ำเล่าก็ได้ดอกลูกแม่
มันเป็นอะไรไหม
แม่นั่นคำแม่บ่เห็ดให้
โอ้ของนั้นเราเฮ็ด
แม่น เขาว่าแม่จะเฮ็ดนั่นนี่มานางเติ้งอ่อนเงินน่ะ
บ่ค่อยเป็นเนาะ
จะไปซื้อนั่นซื้อนี่ก็ได้เราให้
เออ
แต่ว่าเราให้ที่ให้เราเฮ็ด
เราเฮ็ดเองนี่บ่บ่ง่ายปานใด
แต่เราหันบ่บ่ได้บ่ได้
มีแต่ แม่หั้นแหละจะมาอยู่นำ
แม่มีแต่แม่
บริหารซะก่อนเนาะ อาศัยผัวเพิ่นก็บ่มีแล้วเด้
แม่น โอ้ยผัวเราตะกี้เราดูเรามันอย่างไรเราดูเราปลูกผักปลูกหญ้า ปลูกกล้วยปลูกอ้อยก็ได้ใช้เลยเขา
คันได้เงินมาซื้อท่อจัก ประมาณจักเม็ด ใช่ประมาณยี่สิบเมตรเนาะ
ตอนนั้นแล้ว
ประมาณยี่สิบเมตรก็ถึงแล้วน่ะ แล้วก็ใช้สะดวกห้องน้ำห้องใน
สะดวกสบายอยู่
เว้าขออนุญาตนำถ่ายนักถ่ายเบาเนาะ
แม่นสบาย
เวลากลางเว้นกลางเว้นนี่สิไปถ่ายอยู่ไสสมมุติว่าเนาะ
ผู้แลป่าผู้แลห้องเถือกผู้แลห้องน้ำแม่ผู้แลไป
เข้าห้องน้ำบัดบ่มีน้ำ บ่ได้ไป
ว่าไหลเห็ดนะก็แม่นยังกัน
<laughs>
แต่ว่าชิว่าเนี่ยได้แต่แม่เมื่อใดหยุดขุดไม่นานผักก็ขุด มันก็อยู่เชยอยู่มันนี่คนมาคุบมันนี่
อืม
มาแล้วเพิ่นโทรไปเพิ่นว่าให้ลงมาเพิ่นว่า ลงมาเบิ่งก่อนว่ะ แล้วเพิ่นเลยไปบ้าน
ไป
แม่ก็อะไรไม่น้ำมันแล้วก็จูด
ไปผู้เดียวเลย
ไปเดียว
เราเก่งไหมหาไปผู้เดียวได้
ลาเก่งได้เราเขาก็ว่าเราเก่ง
เก่งหั้นแหล้วจังรู้จักวิธี
แม่น
รู้จักเข้าเว้านำคน
เข้าห้องการนั่นเข้าห้องการนี่มาเพิ่นก็ฮู้ว่า แต่งชื่อบ่จักลูกว่าฮู้ว่า
หนังสือนั่นละอ่านบ่ได้เป็น
อืมบ่เป็น
อืม
โทรศัพท์นี่สิมาแบบใด
เป็น
อยู่ใช่อืมเป็นบด เขามาหลอกเสียงกันแถวชาวบ้านเขามาหลอกเสียงแล้วมันบ่ได้ยินเสียงแล้วก็มาให้นางแตงอ่อนให้แล้วปลด
เอาแหละ
ปลดได้
บ่ธรรมดาเด้หะเนาะ
แม่ก็ยังยอมยอมตัวเดียวเลยแหละ คันยืมมัน สองยืมชูนก็ยืมได้ ยังเราไปเห็นได้เนาะ
โดยโดย
ว่าเป็นเรื่องชื่อหรือว่าเป็น
มันเคยกดเนาะ
แม่น
นี่บ่ลูกชายแม่นะ
เออลูกชายนี่แหละอยู่น้ำเพิ่นแหละขอเลย
เออ
อยู่กินน้ำเพิ่นนี่แหละ
เออเออเออ
หาอยู่หากิน ปั้นเข้า
นี่เนาะ
ไปปั้นเข่า
นี่บ่
ไปหาไปปั้นเข่า
โอ้แปลว่าไปเป็นกรรมกรเขาไปนี่บ่
แม่น
อืม
ว่าน้องหนะเขานะ
แม่นกันขอไป มันขอเอารถเขาออกมา
อืม ที่เอาเขามาห่มพี่ลูก
บ่แม่น คือว่ารถไถมาทางนี้เนาะ
แม่น
ทำไปเป็นกรรมกรไปจนสิ้นปีเวลาอันนั้นก็ได้เข้าอยู่ได้
บ่ได้ลูกก็บ่ได้เอากรรมกร คือว่าสมมติว่าเอ้ยน้องใกล้ทัดกันมานี่เขาหาแล้วไป
เออ
อืม
คันไปเป็นกรรมกรเขาในบ่จ้างบ่เขาบ่จ้างบ่
เขาบ่เฮ็ดเขามีแหละคนงานเขา
เออ
ควรไทยเลยเนาะลูกบ่ได้หมอด
ควันขนาดข่อยน้ำตาแตกน้ำตาแตน
ยังว่าบ่ได้หมอดแหละ
บ่หมดแล้วมันกระเทินละจะจูดมันใหม่เบิดเลย
จูดมันใหม่กวดจูดให้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นบ่เฮ็ด
เออ อืมๆๆว่าแล้วก็แม่นี่มีข้าวตุนไว้กินบ่คุมื้อนี่
บ่ได้ลูกแม่บ่ได้มีได้มีแต่ลูกสาวหลานบ้านพญานางอะไรชี้มาให้สอบนึง
น้องตุ๊กตานะ
แม่นมีแต่กินน้ำเพิ่นนั่นแหละคอยนะ
เออ เอ อ
ยามแลงก็กินน้ำเพิ่นหมดแล้วก้าวว่าหมดแล้วเพิ่นมาเบิ่งเออบ่มีแล้วเนาะแม่เขามันก็ชี้มาให้
หลายทางเบิ่งเนาะ
สอบ แม่น
ถ้าแตงอ่อนแล้วบ่มีผู้เพิ่งเพิ่นเนาะ
บ่มีผู้เพิ่งเขากินน้ำแม่นะเขาบ่มีไปกินน้ำแม่เช้าหนึ่งก็ไปกินน้ำแม่
เออ แม่นแล้วไปกินเที่ยวไปแม่นย้านลูกผัวเพิ่นผู้เอาเข้ามาแล้วเพิ่นก็
แม่น อืม
หนักใจเนาะเป็นไผก็คือกันนี่เว้าบ่อนแจ้งได้
เออแม่นหนักใจแล้ว เพิ่นก็ดีแม่น
เนาะ คันเลี้ยงเท่าแต่แม่นี่
แม่น
มันสิบ่หนักแม่นบ่สิมาเลี้ยงเบิดขะโยงเบิดตระกูลนี่มันก็หนักเด้เพิ่นผู้เลี้ยงอะเนาะ
แม่น คำบ่มีก็แม่ตักให้เป็นไปได้นะ
เออ
น้องเชื่อแม่หนึ่งชุกแล้วแม่ก็ยัดสติปให้นางแตงอ่อนนะนะ
อา โดยๆ
อันนี้ก็จักเพิ่นสิ แม่นมื้อนี้ก็มื้ออื่นแล้วเพิ่นสิแก่เขามาส่งให้
อ๋อเพิ่นเว้าหั้นใด
แม่น
อืมๆ
หรือว่าสิบสอบไป
พอได้กินจักเล็กจักน้อยเนาะ
สิบไปสอบนี่แหละ แม่น ลางเทื่อเพิ่นบ่ได้มาแล้วก็เฮาสิกินเพิ่นเอามาไว้ให้นะ
อืม เงินนี่ สาวแตงอ่อนเพิ่นก็ มาโฮมนำเจ้าบ่เพิ่นไปเกี่ยวข้าวได้
แม่นโฮมแล้วก็ไปซื้อนั่นแหละคุณแม่ว่า
เออเพิ่นก็มาโฮมคือกัน
บ้านนี้ได้แล้วเพิ่นก็บ่โฮมแล้ว เพิ่นก็ครอบครัวเพิ่น
เพิ่นก็ได้
ทำได้ก็เพิ่นยื่นแม่เถื่อสามสิบเถื่อเช้าให้แม่ซื้อกินนั่นแหละ
พอได้ซื้อกินน้ำส้มน้ำหวานเนาะ
แม่น บ่ไปก็ย่าแม่เอ้ยแล้วแหละตัวนั้นน่ะจะอยู่จะเมื่อย เฮาสิไปเฮาสิให้ดอกเงินพอซื้อแล้ว
<laughs> เรารู้จักความขึ้นเนาะ
เออเจ้าก็ฮู้จักแล้วอยู่เนาะเขาว่าฮู้จักแล้วเนาะเขาว่า เจ้าบ่นางแตงอ่อนเจ้าก็ฮู้จักเป็นคนเลยเนาะเขาว่ามันก็หัวแล้วเขาว่า
เรารู้จักความขึ้นนะเว้าง่ายๆซะเนาะ
แม่น แม่น
อืม โดยโดยโดย
แม่ก็ดีใจนำเพิ่นฮู้จักอะไรเดี๋ยวนี้เพิ่นฮู้จักแรงจักง่าย ฮู้จักอยู่เฮือนอยู่ซ่านลูกเพิ่นบ่ได้ไป
แม่นแล้ว
กลางค่ำกลางคืนก็เพิ่นบ่ได้ไป
คุมื้อนี่เนาะ
อืมลางเทื่อแม่มาจอบเบิกกลางคืนนอน เก้าโมงสิบโมงยันเพิ่นไปนะ มาก็เห็นเพิ่นนอน
ให้ขึ้นนอนอยู่
แม่น ยันยันเพิ่นไปกลางคืนคือจะเก่าแหละ
เพิ่นก็บ่กล้าปะลูกผู้เดียวเนาะ
แม่น แม่น
ผ้าละโตนี่คืออยู่นอกคุมื้อเพิ่นนอนนอกบ่
ตื่นมาเช้ามาแล้วเพิ่นไป เพิ่นแม่เพิ่นไปแหละเอาลูกออกมานอนอยู่นี้
อาเพิ่นละสิล็อกห้องไว้
เพิ่นไปแต่เช้าเด้แม่น คำที่ล็อกห้องไว้ก็ลูกสิออกบ่ได้บาดนี่
เออ เออเพิ่นเอาลูกออกมาพี่ละ
คำสิเอากุญแจให้ลูกก็ลูกบ่เป็นล็อก
ยามมันบ่จื้อเนาะ
แม่น
ยามมันเสีย
แล้วเพิ่นเอาออกมานอนอยู่นี่มันแจ้งแล้วมันก็อยู่
อ่า
มันก็เมื่อเฮือนไม่เฒ่าและเอาอ้อย
อ่าเพิ่นไปแต่ดึกลางเทื่อเนาะไปเกี่ยวข้าว
แม่นเพิ่นไปแต่เลิก
อืม
เทื่อเพิ่นก็บ่ได้นึ่งข้าวก็ ตักข้าวสารให้เทื่อละถ้วยให้แม่นึ่งข้าว
เลยเลย
เพิ่นมาก็เพิ่นกินเพิ่นเทื่อเพิ่นมาค่ำนะ
เฮ้อ ควันเข้าตาจนไห้บ่ไหวอีหลีอันนี้
อันนั้นเขามีไฟเอ้ยเบิ่งว่าสิจูดก่อนว่าขวดจูดก่อนมันแปดว่า บอกนางแตงอ่อนก็เมื่อยบอกกันเฮ็ดเองบาดน่ะ
อืม โอเคแม่เอ้ยคันซั้นก็จั่งใดก็สิได้กลับแล้วเดะค่อยๆก็บัดนี้
อืม แม่นอืมไปแล้วลูก
มีแต่ว่าเนาะ
อืมเบาอีเพิ่น
เบิ่งสาวแตงอ่อนช่วยกัน
เบิ่งไปสิแหละแม่ก็เลยบ่ได้ปะดอก
ฮะแม่พอได้ซื้อน้ำส้มน้ำหวานเฮาก็ได้
อืมสาธุเออให้โชคให้มาน
ช่วยกันเนาะ
อืมให้ตลอดปลอดภัย
เดี๋ยว โดยอยู่ดีมีแฮงเด้อแม่ตู้เด้อ
แม่น แม่
เบิ่งน้องอ้อยนำกัน
เบิ่งอยู่ที่แหละนางอ้อยก็ นางอ้อยก็เมื่อยเมื่อยจะบอกว่าลงโรงเรียน
<laughs>
ลงลงลูกเอ้ย ยังไม่ทันได้เลิกมาแล้วแม่ไล่มื้อนี้ก็แม่ไล่ไปอีกแล้ว
เลย เพิ่นลางเทื่อบ่อยู่บ่จนเลิกซ้ำก็ขึ้นมา
แม่น บ่ ขึ้นมา ไม่เท่าจับไปแช่ไล่ไปแล้วลงแล้วมีแต่หม้อยบาด
<laughs> โอเคสบายดีไหม
แม่ สบาย
ครับ